มาพี่น้องมา มื้อนี้อ้นศิลปะ สิพาพี่น้องมารับชมกบพี่น้อง นี่ นี่ ซ้ำนี่กำลังปนแซ่บเลยพี่น้องนั่นเด้อ นี่ ตาเหลียกเมาเมาอยู่พี่น้อง นี่ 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 อันคือกบอีหลีพี่น้องนั่นเด้อ กบแท้ๆครับพี่น้อง นี่ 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 โอ้ สวยงามพี่น้อง นี่ จับไปปนซะบ่พี่น้อง นี่ นี่ ปนใส่บักเขียซุปใส่บักเขียพี่น้อง นี่ นี่จะอ้อมใส่บวบกระแซ่บพี่น้องแล้วกบได้อพี่น้องเด้อ นี่ เก็บบรรยากาศ ให้พี่น้องเบิ่งกันครับ นี่ นี่ เฮ้ย เฮ้ยพี่ยัง เฮ้ย กะประมาณนั้นครับพี่น้องเนาะสวัสดีครับ